ขอสวัสดีครับพี่ๆน้องๆครับ ผมทิดโป้คนบึงเนียมครับมื้อนี้ก็ สิมาบอกครับ หวยเด็ดงวดนี้พารวยครับ ครับ ตามที่พี่น้องได้ติดตามมานะครับบางคลิปก็ที่ประสบความสำเร็จแล้วครับบางคลิปก็ถือบางคลิปก็ที่เสียได้ซุยไปก็ มันก็เป็นธรรมดาเนาะครับก็ที่ถือทุกงวดทุกงวดก็บ่แม่น สำหรับคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปเด็ดนะครับ จากอาจารย์เดียวครับ อาจารย์หนึ่งเดียวครับ จากครับเทือกเขาภูพานนะครับ เราก็เสียให้มาบ่หลายตัวครับ ครับก็สิพาพี่น้อง วันนี้ก็คิดว่า สิรวยอยู่ครับคิดว่านะครับเด้อก็เข้าซื้อเขาก็พิจารณาเอาครับว่าเขาสิซื้อ อย่าไปซื้อหลายครับซื้อก็ให้ พอได้ฟังได้หยังเนาะครับพอได้ลุ้นเนาะครับเนาะเอาก็เริ่มต้นแล้วนะครับอาจารย์จาก เขาภูพานเนาะครับเราเสียให้มา ครับสองคู่นะครับสองคู่ ก็ สิเริ่ม นะครับเนาะจาก ตัวแรกเนาะครับเนาะ แล้วก็สิบอกมาเนี่ยครับ ครับปากกาก็สิเอ้าพี่น้องปากกาก็สิบ่ค่อยออกปานใดเนาะ นี่นะครับได้แล้วนี่ครับ นี่ครับตัวแรกนะครับเนาะก็สิเป็น85ครับผม แล้วตัวที่สองครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวสิตัวนะครับนี่สองตัวนี้ ตัวที่สองก็สิเป็น นี่ครับ นี่เลยครับนี่ นี่ ครับ สองคู่ครับ ก็จะมี85แล้วก็78เนาะครับเนาะ ครับ มีสองตัวนะครับ ครับก็ให้พี่ให้น้องนะครับเด้อ พิจารณาเบิ่งเอาครับว่า เฮาก็ซื้อ ก็ซื้อพ่อได้ฟัง ซื้อก็ซื้อแล้วพ่อได้ลุ้นนะครับเนาะอย่าไปเล่นหลายครับ การพนันก็บ่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าเฮาก็อยากมีความหวังนะครับทุกๆคนเนาะครับเนาะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเนาะอาจารย์เราเสียเด็ดนะครับได้85แล้วก็78นี่ครับเท่านี้ละนี่
วันที่
ครับ สำหรับวันที่ก็จะเป็นวันที่ ครับงวด วันที่
16
อ๋อวันที่16นะครับโอ้ยวันที่16ครับมกราคมครับ2564ครับผมก็จะเป็นปีใหม่นะครับ ครับก็เริ่มต้นปีใหม่ก็อันนี้นะครับเอา ตัวนี้นะครับ อาจารย์เราบอกนะครับเนาะให้พี่น้อง พิจารณาซื้อก็ซื้อได้หลายครับซื้อพอได้ฟังครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอให้พี่น้องนะครับพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ในช่วงปีใหม่ปี64นี่ก็โชคดีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ